โอ้โห เต็มเลยครับ โตเต็มที่แล้วนะครับผม เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ได้ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าไปแล้วครับ ก็สามารถเปิดดอกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดดอกกันนะครับ แกะกระดาษกับสำลีออกเลยนะครับผม ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นเชื้อเม็ดข้าวฟ่างครับ ให้เราใช้ช้อนสะอาดๆนะครับ ใช้ด้ามช้อนเนี่ยแคะออกมาเลยครับผม อ่า นี่จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งก้อน แคะหน้าก้อนเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปวางพื้นที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับผม วิธีเพาะนะครับก็จะมีหลายวิธีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพาะในโอ่งเพาะในตู้เย็นเก่านะครับ แล้วก็ระเบียงบ้านเยอะแยะมากมายนะครับ วิธีเพาะ เดี๋ยวนี้ครับผมจะมาเสนอสัก สองสาม วิธีการเพาะแบบง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีเพาะอย่างแรกกันเลยครับ วิธีแรกนะครับ ผมจะเพาะในโอ่งนะครับ พอดีมีโอ่งเก่าที่แตกใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ นำมาเพาะเห็ดนางฟ้าแบบนี้ได้นะครับผม ข้างในโอ่งนะครับ ก็จะมีดินนะครับ เอาไว้ซับน้ำเก็บความชื้นนะครับ ก็มีไม้กระดานรอง แล้วก็ก้อนเห็ดวางเรียงได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลกันนะครับ วิธีการดูแลครับ ให้เรารดน้ำไปที่ก้อนเห็ดได้เลยครับ รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะครับผม ระวังอย่าให้เข้าหน้าก้อนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ รดทุกวันเลยครับ เช้าเย็นนะครับ ด้านบนนะครับ ผมก็จะปูผ้าแล้วก็รดน้ำนะครับ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับก้อนนางฟ้านะครับ เขาชอบอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศานะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ผมจะใช้สแลนมาบังครับ เดี๋ยวลมมันจะพัดหน้าก้อนแห้งได้นะครับ นี่เอามาบังประมาณนี้พอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตทุกวันนะครับ ตั้งแต่การเริ่มออกนิดๆยันเก็บได้เลยนะครับผม รอติดตามชมกันครับ ครับ หลังจากที่เพาะในโอ่งตอนนี้ก็ผ่านมาสองวันแล้วนะครับ เมื่อวานลืมถ่ายให้ดูครับ วันนี้เริ่มออกแล้วครับผม มาดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เกิดเต็มเลยครับ เกิดแค่แทบทุกก้อนเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็รดน้ำเหมือนเดิมครับ ทุกวันเลยครับ เช้าเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อครับผม โอเคครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เขาโตมาแค่ไหนแล้วนะครับ อ่า โอ้โห ผ่านไปแค่วันเดียวเองครับ อื้อหือ โตไวมาก ออกเกือบทุกก้อนครับเหลือก้อนเดียว กำลังโผล่เล็กๆนะครับ ยอดโตไวมากๆครับพรุ่งนี้น่าจะได้เก็บครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันครับผมปิดไว้ครับ ก็รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมครับ พรุ่งนี้มาดูใหม่ ครับผมวันนี้ก็ถัดมาอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเติบโตแค่ไหนนะครับ โห เต็มเลยครับ โตเต็มที่แล้วนะครับผมเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ หือ โอ้โห เต็มเลยครับ ดอกเริ่มจะแก่นะครับต้องรีบเก็บแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาออกมาสักก้อนหนึ่งครับ มันจะได้เก็บง่ายๆนะครับ นี่ครับว้าวสวยเลย วิธีเก็บก็ง่ายๆครับ จับกดคอขวดลงไว้ครับแล้วก็ ถอนมาทั้งช่อเลยนะครับ ยกซ้ายยกขวาครับ อ่านี่ครับได้แล้ว ตรงนี้จะจะมีรากติดอยู่นะครับ เราต้องแค่ออกครับ นี่ครับ แค่ออกให้สะอาดเลยนะครับอย่าให้เหลือรากเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่านะครับแล้วก็แมลงจะไปไข่แล้วก็เป็นหนอนนะครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วก็เอาไปวางที่เดิมเลยนะครับวางในโอ่งเหมือนเดิม อีกประมาณสิบห้าวันนะครับ สิบถึงสิบห้า วันเขาจะออกมาอีกเป็นชุดสองนะครับ แล้วก็จะออกเรื่อยๆยัน สี่ถึงห้า เดือนเลยนะครับ ก็ดูแลเหมือนเดิมครับรดน้ำทุกวันนะครับเดี๋ยวเขาจะออกมาเองฮะ นะครับก็ ใครสนใจครับก้อนเห็ดนางฟ้าครับก้อนละแปดบาทนะครับราคารวมส่งก็แล้วแต่น้ำหนักนะครับอยากสอบถามก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ หรือทักมาที่เพจ Facebook ครับผมเพจนี้เลย โอเคครับใครสนใจครับมีทั้งก้อนเห็ดฟางแล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับ หรือใครอยากจะเพาะที่มันง่ายกว่านี้ครับผมมีอีกหนึ่งวิธีครับ คือเอาไปวางในห้องน้ำเลยครับรดน้ำอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมเพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยมันเย็นอยู่แล้วนะครับง่ายๆเลย สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่มีวัสดุแบบนี้นะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ